Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนกันด้วยนะเออวันนี้ก็อยู่ผมอีกเช่นเคยนะเจสซี่สล็อตนะเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ก็กด subscribe ผมด้วยละกันเพื่อนเออวันนี้ก็ ก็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  คิดถึงกันหรือเปล่าเพื่อนวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะ bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนๆและก็ยังมีเพื่อนๆในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยเออใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนๆเออเออเออก็กลุ่มโบนัสไทม์ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะ เพิ่มแบบว่า เพิ่มเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมจริงๆนะเพื่อนเออก็แบบ วันนี้พกทุนมาเจ็ดสิบสองบาทเองนะเพื่อนก็ขอเริ่มที่ bet สามแล้วกันนะขอสักสิบหมุนไปก่อนนะเพื่อนเออเพิ่มอัตราการแตกนะโบนัสผมนะเพื่อนเออ ก็วันนี้มีเทคนิค กลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนะ กลับมาใช้อีกรอบหนึ่งนะเพื่อนและดอกนี้ยังไงโอ้โหเก้าสิบสี่บาท โอ้ยดูดิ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 เพื่อนๆแล้วคอมโบมาอย่างนี้ดูดิดูดิดูดิไอ้เหี้ยปังว่ะปังว่ะปังว่ะเพื่อน ปังไหม ปังมากไหมแล้วดอกนี้ยังไงเบิ้มก็มาอีกจ้ะ เบิ้มก็มาอีกจ้ะดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ ไอ้เหี้ย แรกๆจะมาดีอย่างนี้นะเพื่อนแบบทำให้เราดีใจอะไรอย่างเงี้ยเออ เดี๋ยวดูดอกนี้ ปังเลย นะ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ล่ะเพื่อนๆโจะ โจะบะโบะบะไปเลยสองร้อยสามสิบเอ็ดบาทเพื่อน โอ้โหและยังเหลืออีกห้าหมุนตอนนี้กำไรมาสองร้อยกว่าบาทแล้ว เอาทุนมาแค่เจ็ดสิบกว่าบาทเท่านั้นเองคุณเพื่อนเออเป็นไงอะสุดยอดปะ สุดยอดปะแล้วดอกนี้ไงบึ้มเข้ามาเออสวยงาม โจะจะจะโจะไปเลยอ่าสี่บาทแล้วอยู่สุดยอด โอ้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 ยโอเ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 ย เชี่ยดอกนี้ปังปะเพื่อน ปังนะปังไม่ไหวเลยเก้าสิบเก้าบาทดอกนี้เป็นไงอะน้องๆเป็นไงอะน้องๆเออสุดยอดสุดยอดไปเลย นะเพื่อนเออแล้วดอกนี้มาจ้ะ มาอีกแล้ว เฮ้ยโอ้โหสวยงามสวยงามแล้วดอกนี้เบิ้มมาใหม่หรือเปล่าโอ้โหไม่มานะจ๊ะเอองั้นก็ เทคนิคนี้นะเพื่อนเอาไปใช้กันได้ นะเดี๋ยวผมขอขอหาตัวนั้นก่อน ตัวทองนั้นเพื่อนหาตัวทองก่อนสักสองตัวค่อยขึ้นเบ็ดนี่ไงตัวทองสองตัวขึ้นเบ็ดไปเลยนะแล้วก็ เป็นอย่างนี้แหละ มันจะมาดีนะเพื่อนต้องดู ขอกระโดดเป็นเบ็ดหกเลยละกันเพื่อนขอสักสามสิบหมุนไปนะขอสักสามสิบหมุนไปนะเพื่อนอย่าไปหวั่นอย่าไปไหว นะเพื่อนเออ สวยงามตะลามตามเติมไอ้เหี้ยอะไรเงียบว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปหรือเปล่า กูอับอายขายขี้หน้านี่เพื่อน อับอายขายขี้หน้าเอาเอาเบ็ดหกด้วยฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย คืออะไร โอ้โหเพื่อน งั้นขอปิดเทอร์โบแล้วก็สิบหมุนลองไปก่อนนะ อันแรกนี่คือแบบว่า warm warm นะเพื่อนอันนี้เอาจริงแล้วนะ มาหน่อยดิเฮ้ยกูขายหน้าเอาสิบหมุนนะ สิบหมุนนะเพื่อนเฮ้ยคืออะไร มาหน่อย เฮ้ย มาดีดอกนี้สวยงามยี่สิบห้าบาทแล้วเป็นไงแตกดีนะเพื่อนใช้ดีผมเอากลับมาใช้อีกรอบนึงนะเพื่อนเออก็คิดถึงกันหรือเปล่าล่ะผมหายไปนานล่ะเป็นไงอ่ะไม่ยอมกดไลค์ไม่ยอมกด subscribe แล้วก็ไม่กดแชร์ผมแล้วกัน ไม่กดแชร์ผมเองนะผมก็โทษไม่ใครไม่ได้หรอกเพราะผมไม่มีไม่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเออ เออเพื่อน โอ้ยไม่มีกำลังใจทำคลิปจริงเลย โอ้ยมาขออีกสักสิบหมุนไปนะเออ ขออีกสักสิบหมุนไหนดูซิ ว่ามันจะมาหรือเปล่าเมื่อเอ้ยสวยงามมาแล้วสามบาท นอกนี้มันมาอีกแล้ว มาเรื่อยๆโอ้โห โอ้โหมาหน่อยดิ มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ยังไงดอกนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท เป็นไงสิบหมุนสุดท้ายผมแก้ตัวแล้วกันหมุนนี้ มันมาจริงนะดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยสามสิบสองบาทเออก็ไม่ได้หวังอยู่แล้วทุนมาแค่เจ็ดสิบกว่าบาทนะเออก็ไม่เสียดายอะไรแต่ว่าก็ข้าวมื้อหนึ่งอ่ะเพื่อนเออนะ ก็ใครที่อยากเข้ากลุ่มวัฒนธรรมก็อยากรู้เวลาการแตกของแต่ละเกมแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อน นะเออก็มันจะมีเวลาเออเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมก็ นะเพื่อนก็ลอง ลองแบบว่าลองเข้ากันได้นะเพื่อนเออก็มันจะเพิ่มอัตราการแตกให้นะเพื่อน แบบว่าอ่ะเราสมมุติเราไม่รู้ใช่ไหมว่ามันจองแตกเท่าไหร่แตกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ก็ไม่รู้จริงก็ เราก็ไม่รู้ไงแต่ถ้าเกิดเราเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นี่ก็จะรู้ไงว่า มันจะแตกเวลาไหนแตกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะเพื่อนมันแล้วหลากหลายเกมนะเพื่อนแล้วแต่เวลาของมันนะเออผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณไม่รู้เรื่องอะไรเยอะขนาดนั้นได้แค่ดูว่าเกมไหนแตกนะเพื่อนเออก็ตามเขามาดอกนี้มาสองร้อยบาทเพื่อนเออกำไรก็มาสี่ร้อยกว่าบาทแล้ว ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะเออ ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้ว ก็มันมาจริงๆอ่ะเพื่อนเออต้องเข้าใจกันด้วยนะ สุดยอดเฮียแล้วฟรีจะเข้าหรือเปล่าดอกนี้ยังไงหยุด สวยงาม เห็นปะ ถึงจะไม่ได้ใช้มานานแต่ก็กลับมาใช้มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมเพื่อนเข้าฟรีไปดิครับพี่น้อง ไอ้เหี้ย สุดยอดไปเลยก่อนเพื่อนคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่ก็กดไลค์ก็กด subscribe หน่อยนะเพื่อนเออเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะเออ ก็ โอ้ ย ห่วงนอนละเออเอย ก็ได้อยู่นะเบ็ดแปดได้มาหนึ่งร้อยกว่าบาทแล้วตอนนี้เออ ก็เพื่อนคนไหนที่อายุต่ำสิบแปดปีนะก็ควรได้รับคำแนะนำนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดเด้อ เออ หรือเพื่อนคนไหนที่อยากผมเล่นเกมอะไร อยากดูเกมอะไรก็ขอเข้ามาได้นะเพื่อนเออหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทเฮีย มันไหลทิ้งไม่หมดเลยมันแจกเข้าจริงแต่ว่าแจกน้อยเออ นะ แต่ว่า ข้างนอกอาจจะแตกดีกว่าข้างในนะเพื่อนอืม เอ้ยมาหน่อยน้องๆไอ้เหี้ยไม่มาเลยว่ะ อ่ะไม่เป็นไรกูตามหาตัวทองก่อนสักสองตัว นี่แต่ว่ามันโดนใช้ไปดิแต่ว่ามันโดนใช้ไปดิเหี้ยกูต้องหาใหม่ปะ กูก็ต้องหาใหม่ปะเพื่อนกูจะขึ้นเบ็ดนะเพื่อนโอ้ยนี่ไง นี่ไงทองสองตัวแล้วฟรีเข้าไปอีกครับพี่น้องสี่ตัว ได้เรื่องปะ ได้เรื่องบ้านน้องๆฮะ เข้าฟรีอีกแล้ว เปลี่ยนเบ็ดทีแม่ง เข้าตลอด นะเพื่อน ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์ด้วยแหละเราต้องดูเวลาด้วยนะว่าเกมไหนแตกนะเพื่อนเออก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยใครที่สนใจนะเพื่อนเออก็ลองทักไปถามมาดูแล้วกันมันจะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วกันเพื่อนเออ นะ
四倍。
ลองคบกันกันบ้างไหม เอ้ยอย่าบอกนะว่า
五条。
อย่าบอกนะแจกเท่านี้ แต่อันนี้มันเท่าเท่าเท่าตาที่แล้วเลยนะที่มันเข้าอ่ะ
三筒。
เอ้ยแต่มันไม่เท่าอ่ะแต่มันก็เพิ่มมาแต่เพิ่มนิดเดียวไอ้เหี้ย ดอกสุดท้ายยังไงบึ้ม โอ้โห เจริญพรเดิดได้มาหนึ่งร้อยสามสิบสามบาทเองเพื่อน ไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่เลยนะเออ
东
ไหนกูขอหาตัวทองหน่อยสักหน่อยแซะเฮ้ย เอ้าเฮียเมื่อกี้ก็มีนี่หว่านี่ไงมีแล้วของจริงอันเนี้ย มีแล้วของจริงดอกนี้ยังไงเพิ่มเบ็ดไปดิ เพิ่มเป็นเบ็ดสิบไปดินะเออ สักสามสิบหมุนแล้วก็เปิดเทอร์โบไปเพื่อนมามาหน่อยนะ
东园一点红。
ตอนนี้ก็กำไรมาหกร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อนเออทุนมาแค่เจ็ดสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง นะใครที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์อยากรู้เวลาการแตกหรือเปอร์เซ็นต์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออก็จะมี เทคนิคดีๆอยู่ในกลุ่มแหละเพื่อนใครที่สนใจก็ตามกันมาได้นะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทดอกนี้เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นไงเพื่อขึ้นเบ็ดมาแล้วนะจ๊ะเพื่อน ขึ้นเบ็ดมาแล้วมันดีอย่างนี้นี่เองนะ เออโอ้โหแล้วดอกนี้ได้มาสองร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเพื่อน กำไรก็มาเจ็ดร้อยกำไรขึ้นมาเรื่อยๆนะมันไม่ใช่ลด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 นะเพื่อนเออ นะอืม
东园一点红。三筒。
มาหน่อยมาหน่อย โอ้โหเฮีย อ่ะไหนขอสามทีดิ โอ้โหไม่มาว่ะ
东园一点
มาดินี่ไงมาดินี่ไงมาดินี่ไงโอ้โหสามสิบบาทแล้วดอกนี้เออโอ้โหสองตัวพอดีมากูอยากขึ้นพอดีเลยเบ็ดยี่แล้วกันคอสักสิบหมุนแล้วกันเพื่อนเบ็ดยี่สักสิบหมุนแล้วกันนะเออ
五条。
มาหน่อยลูกมาหน่อยมาหน่อยสวยงามดอกนี้ไงวายโอ้ยมาแล้วมาแล้วดอกนี้โอ้ย
五条。
เป็นไงเพื่อน เป็นไง ฮะปังไม่ไหวเลยไหมฮะ โอ้โหเป็นไงไม่เชื่อลองไปทำตามมาดูได้นะถ้าใครได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์บอกมาหน่อยนะแต่มันแล้วมันแล้วแต่ดวงคนด้วยแหละเพื่อนเออนะดอกนี้ได้มาหนึ่งพันบาทเพื่อนโอ้โห สุดติ่ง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 นะเออ ยังไงดี ยังไงดีเพื่อน โอ้ย เอ้ยเฮ้ยโอ้โห
二条。
โอ้ยเงียบว่ะเฮ้ย เงียบว่ะทุกคน เงียบว่ะเฮ้ย ทุกคนทุกคน
一点红，
<coughs> เฮ้ย
二条，
โอ้โห เงียบกริบอุ้ยแล้วมาแล้วมาแล้วดอกนี้ไงโอ้ยมาแล้วจ้าดอกนี้ปังไม่ไหวเลยนะ โอ้โห สี่ร้อยสี่ <coughs> สี่ร้อยสิบสี่บาทเพื่อน ผมไม่ค่อยสบายนะเพื่อนคือต้องจิบน้ำเรื่อยๆนะเจ็บคอ
五条，
งานเพื่อนโอ้โหแล้วดอกนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาติดๆเลยเพื่อนคือแบบว่าปังไม่ไหวอะเออ นะ โอ้โหสุดยอด มาแล้วจ้าแล้วเบิ่มก็มาอีกสวยงามแล้วเบิ่มก็มาอีกสวยงามดอกนี้โอ้โห เพื่อน ปัง ปังบาดิเย่เลยเพื่อนห้าร้อยหกสิบหกบาทเป็นไงอะ เป็นไงอะเพื่อนโอ้โห อ่ะใครใครไม่เชื่อก็ลองเข้ากลุ่มโบนัสไทม์กันดูได้นะเพื่อน ก็ ขอสักสิบหมุนไป สิบหมุนสุดท้ายนี้กำไรมาสองพันกว่าบาทแล้วอุ้ย เออเออ แล้วเข้าฟรีไปอีกโอ้โห
东园一点红，
โอ้ยมาแล้วว่าแจกอุ้ยดอกนี้หนึ่งพันบาท อุ้ย โอ้ยเบ็ดยี่สิบเป็นเพื่อน เบ็ดยี่สิบแม่งมาว่ะเฮ้ย หนึ่งพันสี่ร้อย หกสิบหกบาทเพื่อนโอ้โห เฮีย
东园一点红，
โอ้โหแล้วมาอีกเรื่อยๆลูกมาอีกเรื่อยๆลูกโอ้โหสุดยอด สุดยอดไหมเพื่อน
东园
เบิ้มเข้ามาอีกโอ้โหปังไม่ไหวเลยมาอีกดิมาอีกดอกนี้ไงเบิ้มเข้ามาอีกโอ้โหสามสิบหกบาทแล้วดอกนี้ไงโอ้โหสุดยอด โอ้โหเหลืออีกสี่หมุนครับพี่น้องจะสองพันหรือเปล่านะเออแล้วมาห้าสิบแปดบาทแล้วดอกนี้ไงโอ้โหเบิ้มเข้ามาอีกสามร้อยยี่สิบบาทแตกดีจริงๆเพื่อนเออโอ้โหแล้วมาเจ็ดร้อย
条，好，
พันหนึ่ง
二条，
โอ้ยอยากจะร้องไห้พูดไม่ออกเลยเพื่อนพูดไม่ออกแล้ว พูดไม่ออกแล้วหนู
东园一点红，
เอีย
好。
โอ้โหไหลดีก่อน bet ยี่สิบ เป็นไงเพื่อนโอ้โหกูจะช็อกกูจะช็อกตายกูจะช็อกตาย โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วมาอีกเรื่อยๆเลยโอ้โหดูดิเพื่อนอะไรครับเนี่ยมันบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้วโอ้ย บ้าไปแล้วเพื่อนดอกเดียวคอมโบไม่ไหวเลยเพื่อน เฮ้ยโอ้ยแล้ววายสองตัวสวยงามสองร้อยหกสิบกว่าบาทโอ้โหไหลมาเรื่อยๆเลยลูกไหลมาเรื่อยๆเลยลูกโอ้โหเน็ตค้างเปล่าเนี่ย เน็ตค้างหรือเปล่าเพื่อน เน็ตค้างหรือเกมบั๊กฮัลโหลเทคนิคนี้เอาไปใช้กันดูได้เพื่อน แต่ว่าเราต้องอยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์ด้วยนะเราต้องดูด้วยนะว่าเกมไหนแตกเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะเออก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยใครที่สนใจนะเพื่อน กูว่าเน็ตกูค้างเอาบ้างเพื่อนถึงแตกขนาดเนี้ย โอ้โหเพื่อนคือแบบว่า ดูดิ combo ดอกเดียว เก้าพันแปดร้อยหกสิบหก บาท เฮีย สุดยอดไปเลยเพื่อนโอ้โหแล้วมาอีกครับพี่น้องยี่สิบบาทแล้วตอนนี้เบิ่มเข้ามาหนึ่งร้อยกว่าบาท โอ้ยกูว่าจบจบฟรีนี่กูเลิกเอาไหมจบฟรีนี่กูเลิกแล้วไอ้เหี้ย คือแบบว่ามันปังอ่ะมันปังเงินไปอ่ะ โอ้เทคนิคนี้ลองเอาไปใช้กันดูได้เข้าฟรีคือแบบว่าปังมาก นานเพื่อนเออ ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็กดไลค์ก็กด subscribe ให้ผมหน่อยแล้วกันเพื่อนนะ โอ้โหและเงินรางวัลรวมได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท โอ้โหพอเลยเพื่อน นะเลิกดีกว่า เดี๋ยวมันจะดูดคืนเอาผมว่าเน็ตผมบั๊กเอาปะแต่ว่ามัน ไม่เป็นไรผมก็มันจะถอนอัตโนมัติอัตโนหมุนเอ้ยอัตโนมัตินั่นเพื่อนเออเว็บเนี้ยเออใครที่อยากเล่นหรือเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เหมือนกันนะเออก็กลุ่มโบนัสไทม์ก็จะมีบอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อน และก็ยังมีเอ่อ อัตราในการแตกของแต่ละเกมด้วยนะเออก็สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยเพื่อน วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้แล้วกันได้กำไรมาหมื่นสามหกร้อยกว่าบาทนะเอาทุนมาแค่ เท่าไหร่เพื่อนเจ็ดสิบกว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนเออก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนบายบุยอาบุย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 บาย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 